ถึงแม้ว่าจะเลิกรากันไปนานแล้วครับ แต่ก็ยังมีเรื่องราวดราม่าออกมาอยู่เรื่อยๆนะครับสำหรับพี่หนุ่ม ศรรามและก็อดีตภรรยาครับล่าสุดเจ้าตัวออกมาโพสต์ว่าขณะนี้เบอร์โทรศัพท์ส่วนตัวของผมเกิดปัญหาครับเครื่องที่ตัวผมเนี่ยไม่สามารถโทรออกหรือว่ารับสายได้ ซึ่งตอนนี้ยังไม่ทราบสาเหตุ หากมีใครใช้เบอร์ผมโทรหาณขณะนี้ไม่ใช่ผมนะครับหากมีใครต้องการติดต่อเรื่องงานหรือว่าเรื่องใดๆ ให้โทรหาพี่ตัวเล็กผู้จัดการส่วนตัวของผม ตามหมายเลขที่ขึ้นอยู่ในโปรไฟล์ของ Instagram ครับ ขออนุญาตรบกวนช่วยแชร์ด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ ด้วยความเคารพครับ ศรราม เทพพิทักษ์ ต่อมาครับก็ได้โพสต์อีกว่าขออนุญาตชี้แจงนะครับ เรื่องปัญหาของโทรศัพท์ผม เบอร์โทรศัพท์เนี่ยเป็นชื่อของอดีตภรรยา ส่วนเครื่องและก็เบอร์ผมเป็นผู้ใช้นะครับ ก็อดีตภรรยาเนี่ยได้กล่าวอ้างว่าโทรศัพท์ของตนเองหาย จึงมีความจำเป็นต้องไปขอซิมใหม่ที่ศูนย์ โดยอ้างว่าจำเบอร์โทรศัพท์ที่ตัวเองใช้อยู่ทุกวันไม่ได้ จึงไปขอซิมใหม่กับทางศูนย์นะครับ อดีตภรรยาเนี่ยขอซิม ซึ่งเป็นเบอร์ที่ผมใช้ทำงาน แล้วก็ใช้ทำธุรกรรมต่างๆ โดยที่ไม่แจ้งให้ผมทราบ จนกระทั่งได้มีการเปิดเครื่องและรับสายของน้องชายผม น้องชายผมเนี่ยจำเสียงได้จึงได้มีการพูดคุยกันนะครับ หลังจากนั้นน้องชายผมพยายามติดต่อผมแต่ทำไม่ได้ จึงโทรมาแจ้งเรื่องนี้ให้ผมทราบกับแม่บ้านนะครับ หลังจากนั้นครับผมจึงโพสต์เรื่องโทรศัพท์ของผม เพื่อให้บุคคลใกล้ชิด หรือว่าคนที่ติดต่องานเนี่ยรับทราบเพื่อป้องกันปัญหา ซึ่งอาจจะเกิดขึ้นเหมือนกับที่เคยเกิดขึ้นกับผมและลูกเหมือนที่เคยผ่านมา เพราะผมไม่ทราบเจตนาของอีกฝ่ายว่าทำไปเพื่ออะไร หลังจากโพสต์ไม่นานครับอดีตภรรยาได้นำซิมมาฝากคืนเอาไว้ที่ป้อมยามหน้าหมู่บ้าน ซึ่งขณะนี้ได้มีการพูดคุยแล้วก็ดำเนินการเปลี่ยนชื่อให้ผมมาเป็นเจ้าของเบอร์โทรศัพท์เครื่องดังกล่าวเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ต้องกราบขอบพระคุณแฟนๆทุกคนที่ช่วยเหลือแล้วก็ให้คำแนะนำด้วยความเคารพครับ ข้อสังเกต 1. โทรศัพท์หายทำไมไม่แจ้งความ 2. ถ้าแจ้งความก็แสดงว่าจำเบอร์โทรศัพท์ของตัวเองได้ แล้วจะมาขอซิมใหม่เป็นเบอร์ผมทำไม โดยที่ไม่แจ้งผมก่อน แล้วก็ทำไมไม่ขอซิมใหม่เป็นเบอร์ตัวเอง มีวัตถุประสงค์อะไร 3. จำเบอร์โทรศัพท์ตัวเองใช้ทุกวันไม่ได้เป็นไปได้เหรอ 4. น้องชายผมถ้าไม่โทรไปและจำได้ว่าเป็นอดีตภรรยา และไม่ได้แจ้งให้ผมทราบ ถ้าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นกับผม ไม่สามารถใช้โทรศัพท์แล้วก็ติดต่อใครได้เลย หรือประสานงานที่รับผิดชอบไว้ได้ ชีวิตผมต้องการอยู่กับลูกแบบสงบไม่ต้องการความวุ่นวายครับ
ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะคะ ที่ติดตามรายการ Inside News Tonight อย่าลืมกดกระดิ่งและกด subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออื่น ๆ อีกมากมายค่ะ และถ้าหากคุณผู้ชมนะคะไม่อยากพลาดการรับชมแบบสด ๆ สามารถติดตามได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เข้าไปกดติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ